พาไปเที่ยวไหน เดินไปไหนอ่ะ
มา
อยู่นี่ไม่ได้เหรอ จะไปที่ไหนอ่ะ ไปไปเดินเดิน รอตรงนี้ได้ไหม ไม่เดินแล้ว รอตรงนี้นะ ไปไหนล่ะ ไป ใครอ่ะ หาอะไร ไปขึ้นรถไป ขึ้นรถเร็ว ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไรจ๊ะ ปิดฝา ล้างมือ ล้างเสร็จแล้ว ถูถูถู ถูมือด้วย ถูมือให้ถูปาก ปิดก๊อกไป กลับ ขึ้นรถ อ่ะขึ้นรถ เช็ดเช็ดเช็ดเสื้อก่อน เช็ดมือก่อน เอา ไม่มาเช็ดใส่พ่อล่ะ เสื้อตัวเองไม่เช็ด เออฉลาดว่ะ ใครวะ ใครฉลาด ตบมือดิ หันมาด้วยดิตบมือให้ดูหน่อยตบมือหน่อย เรียกใครเรียกใคร เรียกพ่อดิ กวักมือเรียกเจ๊ป่ะ ระวัง เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหหัวโนเลย หัวโนเลยเป่าไหม เป่า เพียง
ไก่